วัดผู้ตากเนาะเนาะ
จะพูดตาก
วัดโพธิ์ตากก็ว่าเราจะพอไปนำ
เพิ่นเอามาทันแล้วบ่
วัดนั้นพวกคือว่าบ่ไปจักเถื่อเว้ย วัด
ใช่
อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์
ยังผู้เจ้าอาวาส
โอ้เราบ่สบายติอาจารย์
ไป จะป่า แม่น
อนุโมทนานำสายศรัทธา ทุกแม่ที่มาหอมกินหอมทานในวันนี้ เอาอนุโมทนาเด้อ สายทานศรัทธาที่เพิ่นก็ถวายปัจจัยมา การนำมาด้วยศรัทธาแม่ออกน้อยบ้านโนนดูโมทนาทานเป็นปัจจัย50,000 กีบเพื่อได้มาหอมกิน
นี่เพิ่นเฮ็ดหยังให้ส่ง
เพราะว่า
ถ่ายเอา
ศาสนา
ถ่ายเอาเลย
ของพวกเราเนาะเราร่วมกันในสู่คำเพื่อละของพวกเราในศรัทธาญาติโยม อนุโมทนาทางสายทานศรัทธา คุณพ่อแม่ บริบาลก็บริลามี
<laughs>
บ่ได้ลืมความเพียรการ เพิ่นยังว่าบุญยามเช้า มาว่าบ่ได้กิน ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่บุญกลางวันแก่เพศค่อยฟัง บุญยามค่ำให้เขาวัดฟังธรรม บุญยามแลงแก่
ฮะ นะ โอ้พอแล้วพอแล้ว
พ่อแม่แต่เพิ่นว่าให้เข้าค่อยเข้าเพิ่นบุญศรัทธาญาติโยม พระนำบอกพระนำไว้อย่างกลางดีบ่ออกไม่ออกคนดีหาศีลหาธรรมได้ทา ญาติโยมเพิ่นว่า
<laughs> อืม
ที่มาจากวัดพุทธคุณคุณสามบอก ปัจจุบันนี้ก็โอ้ผ่านไปเนาะ ครูบาอาจารย์เนาะแต่กามูลนิธิเรื่องเรื่องสงครามสูงไป มูลนิธิศึกษา ครูบาอาจารย์บ่ท่านได้สะดวกไปท่าน วัดโพนสูงหรือว่าสะดวกไปขายอยู่เนาะ
โอ้โหแจกคักเลย
ว่าอะไรท่าน วัดโชคคำ มูลนิธิ 500,000 แล้วก็มาจากวัดโพนสูง วัดโพนสว่างเนาะ 500,000 แล้วก็วัดอาจารย์มุทนาหายโส 500,000 เด้อ ครูบาอาจารย์มีความสะดวกต่อใน วัดโพนสูง ที่สิมา แต่ว่า 15 ค่ำเดือน 10 เนาะ ออกสลาก ก็ครูบาอาจารย์เฮาบ่สะดวกไปทางสายยินก็ไปคนนั้นคนนั้นเนาะ อันนี้คือว่าสามวัด มูลนิธิเพื่อศึกษาสงฆ์ ของสอนเนาะ แต่ก็เฮ็ดพิธี สวดฟังสวดปาฏิโมกข์ 35 นาทีเนาะ เริ่มต้นเข้าพิธี แต่ 2 โมงครึ่ง เรียกว่า 35 นาที ก็ถือว่าเสร็จพิธี ก็ฟังครูบาคำสอนจากครูบาอาจารย์ อาจารย์คำพันธ์
ขอบใจเด้อขอหน่อยเด้อ บุญนำกันเนาะ
เด้อ จะได้เข้าเฮียนพ้อกันใหม่
ลูกสาว
รถเฮาเด้
แข็งแรง ที่ได้ทำบุญในวันเดือน
ใส่รถเฮา ใส่รถเฮา อ้าว รถเฮาเด้
92
ฮะ โอ้ หลายเติบเด้
อร่อยปาก อร่อย อาจารย์คนมาพูดเบอร์มา
มาเนาะ
อาจารย์ชาวบ้านกูเลยมา โอเคนะครับผมเนาะ
ຮະ?
ສາວບົວ ລົດເຮົາຢູ່ໃສ?
ມັນວ່າງຈ້າ
ໄວ້ໄປໃສ?
ລົດເຮົາຈອດຢູ່ໃສ? ແມ່ນນີ້ບໍ່? ແມ່ນຄັນນີ້ບໍ່?
ສີດຳ.
ສີດຳບໍ່?
ນີ້ລົດສີດຳ ສີດຳ ສີດຳມັນມາ ແດງຂາວ ແດງໄຟ ຈ້າງຂາວຊິບໍ່?
ໃຊ່ ກໍວ່າຂັບໄປ ນີ້ ວາງນີ້ກ່ອນລະ.
ທຳມະດາຫຼັງຫຼັງກວ່າ.
ໃຈເຢັນ ຈານໃຫຍ່.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຟ້າວຫຍັງດອກ ອັນນີ້ຊື່
ຈານນຸ່ນ.
ຫຼາຍແດ່ ວ່າແຕ່ກະສົ່ງໃຫ້ໃສ່ເຂົ້າ ໃສ່ມີຊິເກີ ເດ້ ຖ້າໄປຖ່າຍ ຖ່າຍແມ່ຊີແມ່ຫຍັງ.
ນີ້ລົດອາຈານດົມ ອາຈານນີ້.
ເອີ ແມ່ນນະ ເຫັນຢູ່ ແຕ່ລະຫົກ ເພື່ອນລະ
ໂອ້ ນ້ຳ ໂອ້ ນ້ຳ.
ນີ້ມັນເປັນນ້ຳເປັບຊີ
ເປັບຊີເຫລອ? ໄປ ໄປນັ່ງເບືອນັ້ນໄປ.